อ้าวสวัสดีครับ โหช่วงนี้มีเวลาน้อยมากเลยเนี่ยต้องมานั่งเล่นแบบ ออกกำลังกายอยู่บ้านธรรมดาธรรมดา นะครับ แต่ตอนนี้ก็นะครับฝึกเล่นนะครับหน้าแขนก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหนักมากนะครับจริงๆทุกคนก็ เน้นเกร็งที่หน้าแขนนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยลงช้าๆนะครับดึงขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ลงช้านะครับ คือแค่นี้ครับเราก็เป็นการออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งที่เราอยู่ที่บ้านนะครับเผื่อบางทีเวลาทุกคนแบบ ถึงเวลาตอนเย็นทำงานเสร็จนะครับก็ไม่อยากจะ ไปออกกำลังกายและเหนื่อยและรถติดนะครับก็ยังไงเราก็กลับมาออกกำลังกายเองที่บ้านได้นะครับแต่อยู่ที่การเราเกร็งที่หน้าแขนนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยลงช้าๆนะครับอันนี้คือเป็นวิธีหนึ่งที่ เราได้ ฝึกมาโดยตลอดนะครับเมื่อก่อนคือผมเล่นฟิตเนสมาอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังบางทีทำงานเยอะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาออกไปเล่นฟิตเนสข้างนอกนะครับ พอดีเลยนะครับอันนี้ผมเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลย จะมีโปรตีนอยู่ตัวหนึ่งครับที่ตอนนี้ที่ผมกำลังทานอยู่นะครับก็จะเป็นนะครับ เป็น TR 90 Shake นะครับแต่เนี้ยตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนคือเขาจะไม่มีแยกซองขายแบบนี้นะครับจะเป็น ลังใหญ่ๆนะครับลังใหญ่ๆก็คือจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวลดน้ำหนักนะครับแต่ตอนนี้คือเขาแยกออกมาขายแล้วนะครับก็จะมี2รสชาตินะครับมีวานิลากับช็อกโกแลตนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะทานให้ดูคือตัวนี้นะครับคือจริงๆแล้วนะครับส่วนมากนะครับโปรตีนข้างนอกครับก็จะเป็นกระป๋องใหญ่นะครับเราก็ต้องตักแบ่งนะครับหรือห่อใส่ถุงพลาสติกจริงๆครับโปรตีนเนี่ยห้ามโดนความร้อนนะครับแต่อยู่ในซองถุงแบบนี้ครับกินง่ายนะครับแค่1ซองนะครับแทนมื้ออาหาร1มื้อ มีใยอาหารครบนะครับมีวิตามินอยู่ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็ การดูดซึมของเขานะครับ 100% แล้วก็ คงคุณภาพกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อเราที่เราเล่นไปบางทีเราไม่ได้เล่นกล้ามแล้วครับเราก็ กล้ามเนื้อเรามันจะหายไปเร็วแต่ตัวนี้ครับจะคงคุณภาพกล้ามเนื้อด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมชงให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆครับก็จะเป็นนะครับกระป๋องเชคนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของแก้วนะครับผมประมาณ300มิลลิลิตรนะครับโอเค ก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรตีนนะครับ โปรตีนเชคนะครับผมฉีกซองให้ดูนะครับ กินง่ายมากครับอันนี้ ก็แค่ฉีกซองนะครับ ก็เปิดฝานะครับก็เทลง ครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นครับ เขย่า อุ้ยเอาชอบเลยครับเขย่าแรงๆครับ โอเค นิดเดียวครับคือจริงๆแล้วครับ โปรตีนเนี่ยครับเขาไม่สมควรต้องชงกับน้ำอุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ละลายได้เร็วมากนะครับจะชงกับน้ำเย็นก็ได้หรือน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ตัวนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กินเลยครับนะฮะโปรตีน เปิดขึ้นมาเลยครับนะครับนี่ครับ ดูดีมาก ครับนี่ครับ สีดูดีนะครับแล้วก็กินครับ ข้นดีครับคือแทนมื้ออาหารหนึ่งมื้อได้เลยครับคือเราตื่นเช้ามาถึงนะครับบางทีเรา จะต้องกินกาแฟหรือ ไปหาชาอะไรกินนะครับเรามากินตัวนี้แทนได้เลยครับเวลาเรากินได้หนึ่งมื้อนะครับจะทำให้เราน้ำหนักเพราะว่าตัวนี้มันจะมีการควบคุมแคลอรี่นะครับคือจะไม่มีแป้งนะครับจะมีแต่โปรตีน เยอะมากนะครับโอเค วันนี้ผมก็ ขอฝากนะครับเป็น มิลค์โปรตีนนะครับเป็นโปรตีน นะครับขอฝากไว้ด้วยครับ